สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่น เอส เอ Gaming ซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปที่ผมนั่งเล่นนะครับ แล้วก็อัดวิดีโอไว้ด้วย แต่ว่าไม่ได้บันทึกเสียงนะครับ ก็เลยจะมาลงเสียงที่หลังนะก่อนอื่นเอาเงินเข้าไปเลยครับสามอ้าวเข้าไม่สำเร็จฮะรอบแรกก็คือไม่รู้เป็นไรเหมือนกันนะคะก็เลยก็เลยเดี๋ยวเข้าใหม่นะครับ ก็คือในนั้นมีเงินอยู่แล้วพันห้าเดี๋ยวก็แต่ว่าถ้าเรากดเริ่มเกมเนี่ยเงินมันก็จะเข้าไปทั้งหมดเลยนะครับห้าหมื่นสามก็ไม่เป็นไรครับเงินเท่าไหร่ก็เท่านั้น แต่ว่าเราก็ไม่ได้เล่นเยอะอยู่แล้วไงโอเคครับรอสักครู่เข้าสู่ระบบอ่าก่อนอื่นก็เลือกห้องเหมือนเดิมครับเลือกห้องที่อ่าโครงไพ่มันรู้สึกว่ามันง่ายนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ประสบการณ์เนาะอ่าเข้ามาเลยสิ่งที่เห็นนะครับก็คือมังกรนะครับดูตามเลยนะฮะมังกรตัวโป่งตัวทึบแล้วก็ตัวขีดนะครับหางมังกรยาวมากๆนะครับไม้นี้ก็เลยอ่ารอดูจังหวะนะครับรอดูจังหวะนะแล้วก็จังหวะคิดว่าน่าจะเล่นได้นะครับด้วยความที่เขาไพ่มันเป็นการตามเขาซะส่วนใหญ่นะครับก็ผมก็เลยตัดสินใจที่จะลงแดงไปนะฮะก็เลยลงแดงไปสามร้อยครับทีนี้มารอดูกันว่าหน้าไพ่จะออกอะไรนะฮะโอ้โหไพ่หน้าแปดมาของฝั่งน้ำเงินเนี่ยโอ้โหใจแป้วเลยฮะแต่ว่าท้ายที่สุดเขาสองแต้มครับเราเจ็ดแต้มเราก็เลยบวกมาไม้แรกครับไม้ที่สองฮะดูซิว่าผมกดถามกดถามกดถามน้ำเงินปุ๊บถ้าถามน้ำเงินถ้าลงน้ำเงินคือสวนนะครับแต่ว่าถ้าลงแดงก็คือตามมังกรไม้นี้ตอนแรกมั่นใจเต็มที่เลยฮะสวนไปเพราะคิดว่านะครับคิดว่าโอ้โหไม่น่าจะมังกรยาวขนาดนี้ไม่น่าจะเล่นตามเขาได้ง่ายขนาดนี้ก็เลยใส่น้ำเงินไปสามร้อยครับไม้นี้เดี๋ยวมาดูผลกันนะครับว่าสิ่งที่มั่นใจมันจะมาหรือเปล่านะฮะมันจะมาไหมจริงๆไม้นี้นะครับถ้าเอาตรงๆผมก็คิดว่าจังหวะเนี้ยคู่เสมอก็สวยเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ลงนะครับด้วยความที่เร่งรีบนะครับเร่งรีบมันก็เลยไม่ได้ลงไปนะครับไม้นี้ไม่มีคู่ไม่มีเสมอครับแดงปักเก้านะครับก็เลยเสียเงินไปเลยรอบนี้อ่ะไม่เป็นไรครับรอบนี้จัดใหม่นะครับขอสวนอีกรอบหนึ่งขอสวนอีกรอบหนึ่งนะครับสังเกตนะครับผมกดถามแดงย้ำๆเลยนะครับเพราะว่าไม่รู้แหละอ่าผมก็เลยโทรไปด้วยนะครับผมก็เลยลงแดงทีนี้จังหวะคู่เสมอผมก็ยังคิดว่าคู่เสมอยังจะมาอยู่นะครับก็เลยลงคู่เสมอไปด้วยอย่างละร้อยนะครับขั้นต่ำผมเล่นได้หนึ่งร้อยนะอยากเล่นได้ต่ำกว่านี้อยู่นะฮะแต่ว่าพออ่าเล่นอย่างนั้นหนึ่งร้อยไปพอมาคำนวณเงินดูแล้วมันจะไม่ cover กันก็เลยเพิ่มเต็งไปอีกเก้าร้อยนะครับเพิ่มแดงไปอีกเป็นเก้าร้อยเพราะฉะนั้นถ้าสมมติไม่ออกคู่หรือเสมอไอ้ตัวเนี้ยเราก็จะ cover สามร้อยบาทนี้ได้ด้วยนะครับมันก็คือการบริหารเงินสรุปแล้วนะครับตามที่เห็นเลยคือคู่แยกกับคู่สี่ครับแล้วก็เต็งแปดผมได้กินเต็มๆเลยรอบนี้ก็ประมาณนี้ครับ